ตัดผม ตัดผมยังไม่ได้ 22 คน วันนี้ครูมาโรงเรียนเสียงอาจจะเจียวจ้านิดนึง เผื่อผู้ปกครองเขามาเอานั่นพี่ก็เลยปิด ข้างในมีคนสอน เดี๋ยวไปห้องโน้นมันจะไกลอ่ะเดี๋ยวพี่ต้องวิ่งไงนี่โอ้โหของ ลืมโทษเดี๋ยวจะไม่ได้ยินไม่ชัด28 คน ดูงานของเราก่อนนะคะ อ๋อของเรา5/3ขึ้น บทที่2แล้วด้วยเนาะ เปิดกล้องปิดไมค์จ้าเปิดกล้องปิดไมค์ อ้าวได้ยินเสียงครูไหมนี่เปิดกล้องปิดไมค์จ้า เปิดกล้องไว้ก่อน 30 คน ลาสองใช่ไหมเมื่อกี้นี้เพื่อนบอกว่าลาสองคน เดี๋ยววันนี้ไม่มีอะไรมากเนาะเดี๋ยววันนี้จะทำอะไรบ้างนะคะวันนี้คุณครูจะเฉลยนะ แบบฝึกหัดสองอันที่เราทำไปแล้วนะคะ ให้ไปแปลมาปะเนี่ย อุ้ยธนกรเพิ่งตื่นเหรอแต่ละคนเพิ่งตื่น <laughs> โอ้โหเหมือนครูไปปลุกเลยอ่ะวันนี้ขออย่างเดียวคือแค่เดี๋ยววันนี้นะคะเฉลยเนาะครูเฉลยแล้วก็เช็คชื่อแค่นั้นนะคะ อย่าลืมไปแปลตามที่ครูแจ้งแล้วเนาะ พารากราฟที่1ของครูพารากราฟที่2 4ของเลขคู่พารากราฟที่1 3ของเลขคี่คราวหน้าจริงจังเลยนะ random สุ่มเรียกนะคะ คราวหน้าสุ่มเรียกนะ อ่ะมาดูเฉลยหน้า28หน้า28แป๊บนึงเนาะ เรียกแป๊บนึงนะคะ หน้า28เนาะครูขออนุญาตเอาแมส ได้ยินไหมเนี่ยครูใส่แมสอะ
ได้ยินค่ะ
เพราะว่าครูอยู่กับคนส่วนใหญ่เนาะ พยายามจะพูดให้ชัดๆแล้วกันนะคะ number one number one key vocabulary นะลูกข้อแรก number one to imagine ข้อ B bird ค่ะ to imagine ข้อ B bird จะวาง to imagine ข้อ B bird number two insist insist ข้อ D dog ค่ะ insist ข้อ D dog number three a poison a poison ก็คือเหมือนเป็นพิษอะไรเงี้ยเนาะ ข้อ H ค่ะ ข้อ H number 4 and advantage โทษไม่ใช่ and advantage ข้อ G ค่ะ advantage ข้อ G number 5 a disease ข้อ A ค่ะ a disease ข้อ A ค่ะ ใครเพิ่งเข้ามาตรวจเลยนะ number 5 เอาโทษข้อ A แล้ว number 6 dishes dishes ข้อ E ค่ะ number 7 bread การอบอะเนาะ bread ข้อ F ค่ะ number 8 to invent ข้อ C ค่ะ ถ้าแบบฝึกหัดหรือว่าข้อสอบมันมีจำนวนข้อแบบนี้นะคะ ให้เราจับคู่กันเนาะอันนี้ครูให้ทิปให้เราจับคู่กัน มันมีโจทย์กับตัวเลือกที่มันเป็นจำนวนข้อเท่ากัน ให้เราทำข้อที่มั่นใจก่อนเอามั่นใจจริงๆนะ แล้วข้ออื่นคือมันอาจจะตัดช้อยได้นะคะ แต่ถ้าคนออกข้อสอบเขาแบบให้มันยากขึ้นนิดนึง สมมุติเขาจะให้ตัวเลือกมาเยอะกว่านะคะ สมมติว่าอ่ะโจทย์ให้มา8ข้อ แต่ตัวเลือกเขาให้มา15อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ทำเขาเรียกอะไรแล้วทำที่มาคู่กันนะให้มันใกล้เคียงกัน มันจะยากขึ้นนะคะ เราต้องเอาอันที่ถูกต้อง และเราคิดว่ามั่นใจข้อนั้นน่ะทำได้ที่สุดก่อน อย่างน้อยมันก็จะได้ข้อนั้นเนาะไม่งั้นมันจะผิดกันไปหมดเลยค่ะอ่ะต่อมาหน้า31หน้า31นำคำศัพท์เมื่อสักครู่นี้นั่นแหละ มาเติมคำในประโยคให้มัน make sense นะคะ ให้มันเข้าประโยคกันเนาะ31ข้อ A ด้านบนนะคะ ข้อแรกเติมคำว่า imagine ค่ะ ข้อแรกเติมคำว่า imagine ข้อ2 number 2 เติมคำว่า poison ค่ะ Number 3 number 3 insist ค่ะ ข้อ3 number 3 number 4 please Number five, break. Number five, break.
ไม่ต้องเปิดละรู้ว่ายิงโน้นน่ะสุกแล้ว
นะ
ครับ
ก็เดินไปเรื่อยๆเราไม่ได้เปิดดู
Number six,
เป็นซุ้ม ไปนะ
invent.
อะไร
Number six, invented.
สุกแล้ว
นะ
สองลูก
Number seven, beaches.
คาราบาวเนี่ย
Number seven, beaches. Number eight ข้อสุดท้าย advantage advantage
เออ อะไร
อ่ะประมาณนี้เนาะ หรือเราไปแปลกันมาแล้วเนี่ยฮะ Unit 2 แปลกันไหมยัง
อุปกรณ์สลาย มาวันที่ปกใหม่
ตลาด ลูกชิ้น ระบุสีแบบโค้งๆหรือว่าสีแดง ลูกชิ้นปลาหลวมๆมัน20อ่ะ มาเนาะ คราวหน้าอย่าลืมนะคราวหน้านะคะครูยังไม่สั่งอื่นเพราะว่าต้องแปลก่อนเนาะคราวหน้าไปแปลมานะให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามารุ้นกัน คาดว่า กรกฎาอาจจะเปิด แบบเลขคู่เลขคี่เนาะ เดี๋ยวค่อยมาปรับกันถ้าเขาเปิดจริงนะเลขคู่เลขคี่นะคะเดี๋ยวค่อยปรับกัน ว่าจะเรียนยังไงดีนะคะ อ่ะ วันนี้มีคำถามอะไรไหมลูก มีคำถามอะไรไหมคะ ครูของเราเดี๋ยวครูเช็คชื่อแป๊บนึงนะ เพื่อนลาสองคน อย่าลืมนะคะอย่าลืมทำชิ้นงานด้วยนะ เดี๋ยวครูมัวสอนเพลินครูต้องเตือนไปด้วยชิ้นงานเปิดมาก็ส่งได้นะคะ ชิ้นงานบทที่1อ่ะ ทำ brain นะลูก right brain left brain น่ะทำ mind map อะค่ะ แล้วก็ฝึกอ่านนะคะ paragraph ที่ตัวเองรับผิดชอบเพราะว่าเดี๋ยวต้องอ่านกับคุณครูนะสอบอ่านนะคะ เดี๋ยวคุณขอดูเช็คชื่อแป๊บนึงนะ ตอนนี้มี36คน ที่อยู่ในมีต ต้องเหลือ35เพราะนับครูไปด้วย เพื่อนลาสองเอ๊ะขาดสองนะ เดี๋ยวดูซิ เพื่อนคนไหนไม่ได้บอกนะครับถ้าก็สองคนเหมือนเดิม34กับ30 14กับ30เลขที่5หาย1เลขที่7อ่ะโอเค
เลขที่ห้ายังอยู่ครับ
อ่ะ แล้วทำไมไม่เปลี่ยนไอ้เลขที่อีกแล้วล่ะเอาเดครูบอกให้เปลี่ยน เลขที่ข้างหน้าชื่อตัวเองอะ
อืม ไม่รู้เลยฮะ
ให้บอกอะไรไง ยังว่า1คนที่ขาดไปอ่ะโอเคค่ะ ครูเช็คเรียบร้อยละ อ่ะสำหรับวันนี้มีใครถามอะไรไหมลูกมีใครถามอะไรไหมคะ เดี๋ยวถ้าครูรู้ว่าเปิดหรือไม่เปิดชัวร์ยังไงเดี๋ยวจะแจ้งรีบแจ้งเนาะตอนนี้ก็เรียนแบบนี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวที่29ลูก29ท่านผอ.จะเรียกประชุมว่า จะเปิดแล้วจะเปิดแล้วจะ ต้องป้องกันกันแบบไหนนะคะเรียนแบบไหนเนาะ อ่ะสำหรับวันนี้ หมดแล้วลูกเรียบร้อย แปลมาเนาะอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ